นี่ใครเนี่ย <laughs> นี่ใครเนี่ย
มือปืนครับมือปืน
โอ้ อ๋อพี่พี่เต้ยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ้
เต้ครับ
เอาสวัสดี
สวัสดีครับ
ชาวแฟนเพจหน่อยร้านฟ้าบีบีกัน
สวัสดี ครับ
ครับผม
วันนี้มีสินค้ามาจัดโปรกันอีกแล้ว
ครับจากที่เราจัดโปรของของฮ่องกงเนาะ
ใช่ครับ
ตัวถูกสุดพันกว่าบาทนะครับ อันนี้ลูกค้าถามมาว่าอ่ามีโปรโมชั่นไต้หวันบ้างหรือเปล่านะครับ
มีนี่ไง
นี่ครับงานไต้หวัน
ไต้หวัน
คือง่ายว่าเปรียบเทียบก็คืองานไต้หวันเนี่ยมันดีกว่างานของฮ่องกง
ยี่ห้อวี
นะครับแต่ราคามันสูงกว่า งานไต้หวันเนี่ยเป็นงานที่ทนนะครับทนที่สุดอะครับผมว่านะ ในในพวกแบรนด์ ดับเบิลยู อี อะไรเงี้ยก็จะดีกว่าฮ่องกงนะครับราคาก็ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับถ้าลูกค้ามีงบประมาณนะครับก็แนะนำเล่นไต้หวันนะครับก็จะดี ดีกว่าฮ่องกงนะครับแต่ถ้าคนงบที่ไม่เยอะมากนะครับก็แนะนำเป็น ฮ่องกงก็ได้เอาไว้ยิงเป้าเล่นอะไรเงี้ยราคาก็พันกว่าบาทนะครับแต่พวกนี้ประมาณ สองพัน กว่าบาท นะครับเดี๋ยวพี่เต้ยนะครับ แนะนำตัวไหนบ้างพี่เต้ยอ่าชี้ทีละรุ่นเลย
มีก๊อกสิบ
อ่านี่ให้ชมก่อนนะเดี๋ยวให้ลูกค้าชม
เก้า อ่า ก๊อกสิบเก้านะครับจะสั้น
แล้วนี่นิยมเนาะ
อืมนิยมที่สุดแล้วก็สิบเจ็ด
นิยมที่สุดเนาะ หนึ่งเก้าสิบเจ็ดเนาะก็สอง
สำหรับคนไซส์ใหญ่ มือใหญ่
อ่าสองรุ่นนี้ก็คือต่างที่ขนาดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็
ราคาละพี่
ก็อยู่
มา สองพัน โปรโมชั่นให้ลูกค้าก็ตัวนี้ให้ไป สองพันแปดร้อย แล้วกันเนาะ
โอเค
อ่า สองพันแปดร้อย ของไต้หวัน ดับเบิลยู อี อ่ะบอกราคากันไปเลยนะครับอ่าถัดมาท
ได้ แปดี่
นิยมลำดับสอง
โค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 
จะเป็นโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ
ใช่จะมีสองสี
แบรนด์ ดับเบิลยู อี นะครับ
ใช่ครับมีดำกับเงิน
ตัวนี้ อ่าสีดำก็จะอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย
อืม
นะครับแล้วก็ตัวนี้สีเงิน จะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ
แล้วก็มีบาเลต้าครับบาเลต้าเป็นปืนพวกนิยม
ก็ อ่าเบต้าเบต้าก็มีดำมีเงินเหมือนกัน
ติดตลาดพวกนี้ขายดีคนจะเล่นเยอะอะไรเยอะรองรับเยอะ
ดับเบิลยู อีนะครับยี่ห้อนี้
อ่าแล้วก็พวกไฮคาปาไฮคาปาก็จะมีสามสามสามสี่รุ่น มี เนี่ยไนท์ฮอคแล้วก็อินฟินิตี้แล้วก็พวก
ลำกล้อง
อืม
ห้านิ้ว
ครับผม
หรือว่าลำกล้อง สี่จุดห้า นิ้วเนาะ นะครับพวกนี้
เราจะมาลองยิงก๊อกให้ดูดีกว่า
อ่า ยิงเป็นไงบ้างนะครับแต่ทุกๆคนถ้าดูในอินเทอร์เน็ตครับก็จะรู้อยู่แล้วครับว่า ดับเบิลยู อี เนี่ย เป็นรุ่นที่อ่าเอาเรียกว่าทนทนทนที่สุดแล้วล่ะผมว่าในราคาอยู่ในงบประมาณเนี้ย
ทนสุด ทนสุดถึกถึกสุด
สองพันกว่าถึง สามพัน ไม่เกินห้าอ่ะ
อ่าทน
เนี่ยผมว่าทนสุดแล้ว
ทนสุดถึกสุด
โอเคเดี๋ยวพี่เต้ยลองยิงให้ดูครับลองอะไรลองก๊อก
นะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถามพี่เต้ก่อนพี่เต้ใส่แว่นไหมเนี่ย
ฮะ กลัวมองไม่เห็นกลัวมองไม่เห็นกลัวมองไม่เห็นเป้าครับ
ใช่เหรอ หรือหรือกลัวลูกเข้าตาหรือไง
ไม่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 ยิงจนชินแล้วครับกลัวมองไม่เห็นเฉย
แล้วแล้วแมนยูเป็นไงแมนยูตอนนี้เป็นไง
โอ้สองศูนย์สองศูนย์ตอนนี้อยู่ที่สามอยู่ที่สาม
อ๋อหลัง เออเด็กผีเป็นอย่างนี้เองเลย
ไปไปยิงสองกระบอกต่อ
เฮ้ยเอาจริง
จริง
อีกแล้วเหรอ ผมบอกให้นะในในเพจใน YouTube นะเขาบอกพี่เต้ยเป็นสิ่งปืนคู่ไปแล้วนะพี่
ยิงเลยนะ
บอกให้
หมด
งานดีครับผมบอกเลยตรงนี้ก็ความเร็วมาสามร้อยกว่านะครับ
ค้างสไลด์ ใช่สวยด้วย
โอเคอันนี้ก็สิบเจ็ด สิบเก้านะครับ เคพี่เต้ยจะ ยิงตัวไหนให้ดูอีกทีหนึ่ง ไฮคาปาด้วยกับบาเลต้าแล้วก็โค้ไป
เออ
ทีละรุ่นไป นะครับให้ดูหน้าร้านนะครับ
ให้ครับป่า
ให้ชมไม่ชมหน้าร้านนะครับร้านฟ้าบีบีกันห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กครับ ระหว่างรอพี่เต้ยเติมแก๊สนะครับ
ไอ้ขับป้า
ร้านอยู่ตรงไหนของเมกานะครับลูกค้าถามเยอะก็คืออยู่ชั้นสองนะครับ โซน B บันไดเลื่อนคู่นะครับเวลาเราเข้ามาเนี่ยในบันไดเลื่อนเดียวกับคู่นะครับ เอาขึ้นบันไดเลื่อนคู่มาเนี่ยแล้ว เลี้ยวขวาเจอเลยร้านสีฟ้า จะเจอหน้าพี่ฟ้าก่อนเลยหน้าพี่ฟ้าบ้างมาพี่เต้ยบ้างนะครับ
โลโก้นี้เท่านั้น
อ่าต้องเป็นโลโก้นี้นะครับ รอพี่เต้ยแป๊บนึงเนี่ยใส่ลูกใส่ด้านล่างนะบาเลต้าเติมแก๊สคว่ำลง
เติมแก๊ส ตรงๆ แปดเก้าวิพอจบ ไอคาปา ปะทะบาเลต้า ไฮคาปาปะทะบาเลต้าครับ
อ่าเอาเลยอ่ะอ่ะ
นี่ครับไฮคาปาปะทะบาเลต้า
เอาเลย
ยิง
แม่ลูก